ในวันที่ท้องฟ้าสีมน ต้องเจอกับหยาดฝน ต้องทนหนักแค่ไหน แต่ในใจฉันลึกๆไม่เคยนึกจะหวั่นไหวด้วยความรักมันต้องผ่านไปด้วยดี รอคอยอดทนได้ทุกอย่างเพราะฉันมีความหวัง และยังเชื่อต่อไป ว่าต้องมีใครคนหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าอยู่ไหนจะได้พบจะได้เจอในสักวัน ฉันยังรอคอยปาฏิหาริย์เชื่อว่าวันหนึ่งจะมาถึงครึ่งหนึ่งของฉันที่มันขาดหายไป ใครที่รักกันจริงคนนั้น คนที่เคยฝันเขาจะมาอยู่ข้างกัน จริงๆ
สร้อยเส้นนี้ คุณยายให้แม่ไว้ หนูเก็บเอาไว้ให้ดีนะลูก และนี่เป็นที่อยู่ของคุณปู่ แม่จดเอาไว้ให้ หนูอย่าทำหายนะคะ ถ้าหากว่าเกิดอะไรขึ้น แม่อยากให้ลูกกลับไปหาคุณปู่ที่เมืองไทย
แม่อย่าพูดเป็นลางอย่างนี้สิคะ ยังไงแม่ก็ต้องหาย ถึงทำคีโมครั้งนี้ไม่ได้ผล แต่ครั้งหน้าต้องได้ผลแน่ๆนะคะ
แม่ไม่กลับไปหาหมออีกแล้วนะลูก มันเปลืองเงินเปลืองทองโดยเปล่าประโยชน์ สู้เก็บเอาไว้ให้ลูกของแม่ได้เรียนต่อยังดีกว่า
นิดเรียนต่อเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ชีวิตของแม่สำคัญกว่า เราติดต่อกลับไปหาคุณยายดีไหมคะ ถ้าคุณยายรู้ว่าแม่เจ็บหนัก คุณยายต้องส่งเงินมาช่วยเราแน่ๆ
คุณยาย ตัดขาดแม่ไปแล้วนะลูก แล้วแม่ก็ ไม่มีหน้าที่จะกลับไปขอความช่วยเหลืออะไรจากท่านอีก แม่ทำผิดกับท่านไว้มากเหลือเกิน
แม่คะ คนเป็นแม่ลูกกัน ตัดขาดจากกันไม่ได้ง่ายๆหรอกนะคะ
คุณยายท่านเป็นคนใจแข็ง พูดคำไหนคำนั้น ท่านไม่มีวันยกโทษให้แม่หรอกลูก แต่คุณปู่รักพ่อของลูกมากนะ แล้วแม่ก็เชื่อ ว่ายังไงคุณปู่ก็ยังรอพ่อของลูกอยู่ แล้วท่านก็ต้องรับลูกเป็นหลาน
สวัสดีค่ะคุณอา
ดูสิ ผมได้อะไรมา
อืมได้มาจากคาสิโนเลยสิคะพ่อ
อืม จะได้มาจากที่ไหนก็ช่างเถอะน่า เพราะว่า เรามาถ่ายรูปกันดีกว่านะ แม่เขายิ่งบ่นๆอยู่ด้วยว่าครอบครัวเราไม่ค่อยได้ถ่ายรูปเล่นกันเลย โอเค ดูแม่นี้
ในวันที่ต้องมีน้ำตา อะไรที่มองหา มันดูห่างออกไป แต่ความหวังแค่เล็กๆก็พอแล้วเพื่อปลอบใจ โลกคงไม่กว้างเกินกว่าจะพบกัน ฉันยังรอคอยปาฏิหาริย์เชื่อว่าวันหนึ่งจะมาถึงครึ่งหนึ่งของฉันที่มันขาดหายไป ใครที่รักกันจริงคนนั้น คนที่เคยฝันเขาจะมาอยู่ข้างกัน จริงๆ ใครที่รักกันจริงคนนั้น คนที่เคยฝันเขาจะมาอยู่ข้างกัน สักที
นิดรักแม่นะคะ เรากลับเมืองไทยกันเถอะนะคะพ่อ
พ่อยังกลับไปตอนนี้ไม่ได้หรอกลูก พ่อสัญญากับตัวเองเอาไว้ ให้พ่อก่อร่างสร้างตัวได้เสียก่อนพ่อถึงจะกลับไป ดูพ่อตอนนี้สิ พ่อเป็นไอ้ขี้แพ้ เป็นไอ้ผีพนัน ความจริง พ่อไม่ควรจะพาแม่หนีมาด้วย ไม่งั้นแม่ก็คงจะไม่ตาย
พ่อทำดีที่สุดแล้วค่ะ แม่เคยบอกว่า แม่มีความสุขทุกวัน ที่ได้อยู่กับพ่อแล้วก็นิด แต่แม่เสียใจอยู่เรื่องเดียว ที่ไม่มีโอกาสได้กลับไปพบหน้าคุณยายอีกสักครั้ง นิดเลยอยากกลับเมืองไทย ไปกราบขอโทษคุณยายแทนแม่ค่ะ
ความจริง พ่อก็อยากจะกลับไปขอโทษคุณยายเหมือนกัน แต่คงยังไม่ใช่ตอนนี้ รอพ่ออีกหน่อยนะลูก ให้พ่อเก็บเงินได้สักก้อน แล้วกลับไปตั้งตัวที่เมืองไทย และเมื่อนั้น พ่อก็จะสู้หน้าคุณปู่ได้ จำไว้นะลูก ลูกไม่ใช่คนสิ้นไร้ไม้ตอก ลูกยังมีครอบครัวอยู่ที่เมืองไทย ลูกยังมีปู่โชติ มีคุณยายนวลแข
ปู่โชติ คุณยายนวลแข
ใช่ลูก พ่อจะพาลูกกลับไปหาครอบครัวของเรา พ่อสัญญา
ไม่ใช่ใช่ไหม ต้องไม่ใช่อะ
นิดไปจากนี้ก่อนเร็วนิด นิดเร็ว ไปจากนี้ก่อน นิด เร็วไปจากนี้ก่อนคุณพ่อเดี๋ยวอาจจัดการเอง นิด